คุณผู้ชมคะปริศนาของสัตว์เลื้อยคลานที่ได้ชื่อว่ามังกรทะเลอาจจะได้รับการไขปริศนาและได้ศึกษากันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีที่สหราชอาณาจักรค่ะ
นี่คือภาพซากดึกดำบรรพ์อายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี ที่ถูกค้นพบที่เมืองลัดแลนด์ สหราชอาณาจักร ระหว่างการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำรัตแลนด์วอเตอร์ สัตว์เลื้อยคลานทะเลขนาดใหญ่นี้มีฉายาว่า มังกรทะเล หรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า อิกทิโอซอรัส ชื่อ อิกทิโอซอรัส นั้นมีที่มาจากภาษากรีก อิกทิโอ แปลว่าปลา ส่วนคำว่าซอรัส แปลว่ากิ้งก่า มันคืออดีตนักล่าแห่งท้องทะเลที่มีรูปร่างคล้ายโลมาขนาดยักษ์ และมีตาและมีฟันที่ใหญ่มาก มันปรากฏตัวครั้งแรกในท้องทะเลเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว ก่อนที่จะกลายเป็นสัตว์สูญพันธุ์เมื่อ เก้าสิบ ล้านปีก่อน
The, the largest ichthyosaur skeleton ever found in Britain, but it's also the, the largest
นี่ไม่ใช่เป็น เพียงการค้นพบ โครงกระดูกอิค ทิโอซอรัสที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคย
complete skeleton of any prehistoric reptile found here.
เจอในสหราชอาณาจักรเท่านั้น แต่ยังเป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดของสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์ใดๆที่เราพบในสหราชอาณาจักรอีกด้วย ซึ่งเป็นการค้นพบที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก
Be able to look at the animals that it fed on.
ไนเจลลากิง
If it was a female and if it was pregnant, because they gave birth to live young, then they got embryos inside.
ผู้ เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ บรรพชีวินวิทยากล่าวว่า มังกรทะเลนั้น
So we'll find out a lot more about the
มีสิ่งที่รอให้ค้นพบ อีก มาก
life and times of these ichthyosaurs.
เกี่ยวกับชีวิตของมัน นั่นก็คือซากที่พบอาจจะมีอาหารอยู่ในท้องด้วย นั่นทำให้เราเห็นสัตว์ที่มันกินเข้าไป หรือถ้าหากมันเป็นตัวเมียและกำลังตั้งท้อง ก็อาจจะมีตัวอ่อนอยู่ข้างใน ดังนั้นเราจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตและช่วงเวลาของอิคทิโอซอรัสได้ แต่นี่ก็เป็นเพียงจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งในแง่ของการย้อนเวลาหาอดีต และหลังจากที่ได้เปิดเผยความลับของมันออกมาแล้ว หวังว่าสักวันหนึ่งมังกรทะเลแห่งรัฐแลนด์จะได้ปรากฏโฉมสู่สาธารณะ